สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์รถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้ผม มาอัปเดตรถห้องเย็นหรือรถตู้เย็นประมาณนั้นครับซึ่งมีอยู่ประมาณ3แบรนด์5คัน เพิ่งเข้ามาใหม่ บางคันล้างแล้ว4คันเหลืออีกคันหนึ่งยังไม่ล้างเพราะเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยคือตู้ MPC มีแบรนด์ คูเว ไอโปนิว่า MPC นะครับผมนะแล้วก็ตู้เป็นของตู้เบิ้มก็มี2คันเลยแล้วก็ REVO Dmax มีครบนะ โอเคนะครับ มาดูคันแรกก่อนนะครับ Dmax เครื่อง 3,000 นะครับ 3,000 ห้องเย็นหายากนะ หายากนะครับผมบอกเลยว่าหายาก เป็นแอร์คูเวครับ นี่ครับ วิ่งฟอร์เส้นได้เลยนะครับเพราะมันติดลบได้นะ ติดลบได้เลยนี่ครับตัวแอร์ ส่วนตัวตู้ ใหม่ๆนะครับตู้เบิ้มแปดริ้วนะครับนะ สายวิ่งงานสายนี้น่าจะรู้จักกันดีเนาะ โอเค ให้ดูภายในนิดนึงครับ นี่ภายในสวยสะอาดนะครับสวยสะอาดเลย ชุดนี่ ของ Isuzu D-Max มันจะดีอย่างนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นแบบ เขาเรียกหนึ่งดินเนาะ แล้วสามารถใส่ช่องปรับอุณหภูมิแอร์ลงไปคู่ด้วยได้เลยมันดูสวยเลยลงตัวพอดีนะ สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับกำลังเหลือๆโอเคนะครับ ต่อไปไปดู Revo กันบ้างเป็นตู้เบิ้มเหมือนกันเดี๋ยวผมเปิดตู้ให้ดูด้วยไป Revo นะครับนี่ เข้ามาใหม่ครับ 2.4 นะครับตัว J ครับแต่เป็นตัว J ไฟฟ้านะ แอร์ก็เหมือนกันครับคูเว ติดลบได้เหมือนกันตู้ก็ตู้เบิ้ม นี่ ตู้สวยมากใหม่มาก ผมบอกเลยว่าใหม่มากให้ดูภายในก่อนนะครับ นี่ ภายในคันนี้ไม่ 40,000 โลเองนะครับผมนะให้ดูเลขไมล์ด้วย ไม่ 40,000 โลนะครับ คลิปนี้ผมมาอัปเดตให้คร่าวๆสำหรับรถคนที่กำลัง มองหารถห้องเย็นหรืออยากได้รถตู้เย็นสักคัน มาใช้วิ่งงานหรืออยากเปลี่ยนอาชีพ ปรึกษาได้นะครับนะ สำหรับการใครที่อยากออกรถห้องเย็น ตู้นี้ติดลบได้ไหมพี่ตู้แบบนี้สามารถวิ่งงานอะไรได้บ้างวันนี้ปรึกษาได้ส่วนที่ปรับอุณหภูมินั้นอยู่ด้านล่างนะครับนะ อยู่ตรงนี้เลย โอเคของ Revo จะเก็บไว้อยู่นี่เพราะว่าเครื่องเล่นเขาเชื่อมบลูทูธได้เขาก็เลยต้องเก็บไว้ด้านล่างนะครับเพราะเครื่องเล่นเขาใหญ่ แต่ก็เชื่อมบลูทูธได้ตั้งแต่โรงงานเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นด้วยสุดยอดมากกุญแจรีโมทด้วยนะครับ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับเป็นตัว J แต่เป็น J ไฟฟ้านะครับพอรถปีใหม่นะ เดี๋ยวผมให้ดูตู้ เป็นผมเปิดรอไว้ละ นี่ครับด้านหลังก่อนเลยโอ้บันไดขึ้น คือเป็น เป็นอะไรสแตนเลส แข็งแรงมาก ส่วนตู้ภายในก็รู้สึกเป็นสแตนเลสด้วยนะครับนี่ ตู้สวยนะครับสะอาด แอร์ใหม่ ดูนะครับแอร์ติดลบได้นะครับ-25 องศาสบายๆเลยนะคูเวนะ นี่ครับภายในนะภายในสวยตัวม่าน เนี่ยขาวใสอยู่เลยครับเหลืองนิดๆหน่อยๆเพราะแทบจะไม่ได้ใช้งานมาเลยเนาะ สำหรับรถห้องเย็น คลิปนี้ก็3 นาทีแล้วเดี๋ยวผมพยายามไปให้เร็วกว่านี้คุณลูกค้าจะได้ดูแบบ จบเร็วๆและเข้าใจได้เร็วๆเนาะ ส่วนใครอยากดูตัวจริงมาที่ร้านครับ อ่ะอีก2คันเหมือนกันเลย2คันนี้เป็นแอร์ไอโปนิว่า ก็เป็นแอร์อีกแบรนด์หนึ่งที่เขาทำการตลาดมานานแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็ติดลบได้เหมือนกันผม test ล่าสุดลบไป23องศานะ แต่ก็บิดเครื่องซะก่อนแต่ผมว่าเชื่อลบ30ยังได้คันนี้นะ2คันนี้ REVO นะครับ เป็นปี2017ทั้งคู่ แอร์ไอโปนิว่านะครับ ส่วนอีกคันเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุด เป็นตู้ MPC นะ เป็นแอร์ MPC เลย รถแอร์รถห้องเย็นนะครับ มี5คันให้เลือกครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะใครที่สนใจกำลังมองหารถห้องเย็นไว้วิ่งงานซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับราคาเริ่มต้น 400,000 กว่าๆเอง 400,000 กว่าๆเองนะครับนะ ก็ลองเข้ามาเลือกดูได้นะครับลองเข้ามาเลือกดูได้ครับนี่ ส่วนใครที่แบบอยากโทรมาคุยรายละเอียดก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้ให้ได้เลยนะครับนะก็มาดูครับมาทดลองขับมาดูเปิดแอร์ดูมา ดูสภาพของตู้สภาพของตัวรถเพราะรถห้องเย็นนะครับ จะดูแค่สภาพเป็นตัวรถไม่ได้ครับต้องดูรถสภาพตัวแอร์ด้วยนะ แต่เรารับประกันครับที่ร้านเราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนและแอร์ ใช้งานได้ทุกคัน ไม่มีตำหนินะครับนะ เนี่ย โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ต้องการรถห้องเย็นไปวิ่งงานนะ ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับอยู่กรุงเทพนะครับเขตหนองจอก มาเลยครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากอยู่ใกล้มีนบุรีแค่ไม่ 4-5 โลเองเข้ามาเลยครับ ละแวกนี้ก็อะไรไงนะ ปทุมธานีคลองหลวงนิมิตใหม่อยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับนะลาดกระบังพวกเนี้ย ก็ สนใจเข้ามาดูครับมาทดลองขับนะครับแล้วก็โทรมาติดต่อได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ